โอ้ ไปกินข้าวอยู่ไสนี่นะบ่
แล้วแต่ไม่รู้ไปเห็นยากนั่น
บ่ได้ซื้อแนวกิน บ่ แนวกินละบาทมึงก็บ่ซื้อ แนวกินละบาทมึงก็บ่ซื้อ
แต่เราได้เขาได้กินของเราเขาได้กินข้าว อ้าวนี่แหละเขาจะได้ไป
อ่าใช่ใช่เขาบ่มายักเถื่อ ใช่หมอหาหมอ
อ๋อมันตก
อย่างไรเอ้ย พ่อหยอง เป็นยังไง หมอเป็นหยัง
ไปบางโคนบางไก่ ไปนั่งกันนะ
ไปซื้อยานาง
คนดูเขาจองเออเขาจ้างมัน
ฮะ
ขึ้นมาเลย
คือหยัง เอาลงอายพ้นนี่ อายพ้นเออเออเข้ามา แล้วก็บ่ได้ฉีดยาให้บ่ซิน
ยายกินก็ได้สามสองแพง
เอาแต่ยากินให้บ่ แล้วหมอ
และ ว่า
ฉีดยาให้
บอกว่ากินมาข้าวกินข้าวเศร้าได้ว่าอย่าสุดไปหอดแพงได้แบบแล้วหอดแพงแห่งคนแห่งกระไรได้ว่ะ
แล้วเราบ่ได้ซักยาให้บ่เฮ้ย
นี่
มีแต่จ่ายยาให้
มันจะยาสองชนิด ยาดีบ่ต้องจำเป็นต้องหลาย
เฮ็ดหยังใส่เนี่ย
ก็สิไอ้น้ำกินน่ะดิ
ตัวใส่น้ำกิน
มาแต่เฮิงเลย
แกงกินได้ไหม
มามา
โน่โน่กระโตกมา
เอิ้นลุงมา
ลุงอยู่ไส
นอนอยู่นี่
นอนรับบ่
บ่
จะแบ่งไว้เฮ้ย
อันนี้เขาเท
เพราะว่าบ่อยน้อยเอามาให้บ่ซินซื้อปิ้งหมูมากินว่ะ ปิ้งหมูทอดหมูหั่นนะ
ปิ้งหยังก็ได้ปิ้งปิ้งได้ยินแต่ปิ้งปิ้งในปิ้งว่ะ ปิ้ง
แบ่งกันเนาะ นี่ มีหยังกินนี่ออกไปกินนี่
แม่ก็ แม่ก็แกงหน่อไม้
ไปแดงนะแม่
แกงได้
บ่เอามึงสิสดหยัง อีหยังใส่ อ้าวไอ้โน่ก็ เป็นหล่อๆท้อยๆอยู่
ไว้มากเลย
อืม ฉีกมันขาดโลดพักขะล่างแล้วบ่ แก้วนั้นเจ้ากับ ถอกสิถ้วย พักก็อย่าใส่เบิด ปลา
เอาเลย
ปลาเผา ตัวข้างหลังนั้น พักเจ้าก็อย่าเอาเบิดพักเขาก็หายลายดีแล้วเนาะ
ไอ้ที่เช่าพันแหละ
พักหั่นนะ เออพักชื่อต่างหากว่า เขาล่าง เขาพันล่างมาโล <laughs> ล่างมันหลอนเด้อ ล่างอันนี้พักนั่นนะเฮ้ย ผักกาดอันนั้นนะ ผักกาดจะบ่นะ
ก็นี่มี
เนี่ยเดี๋ยวนะเจ้าน่ะมันก็เน่าถิ่มซื่อ ทั้งพืชนะ ใช้แจ่วก็บ่ได้ไอ้โนกอะ ไปนั่งหาอย่างอย่างหวนกันอยู่โอ้ยไม่ได้มีพยาก
แกเสียกะ เขาทุ่มมันจะจักไปหน่อย แต่เรื่องไม่ได้
โควิด
มาหน่อยไหม
อืม
บักบู
เรากิน กินซื้อปลาเขาแล้วกินข้าวเค็ม
เขาเขา
เย็นเลยเนาะ
เอาดีนะ จะที่เราจะเที่ยว
ไม่ได้ตุ๊กนี่
ข่าวเด้อ
เออ
ครับผมเลยเอาไว้
แก้วแซ่บลูก
มาเลย
จ้า
ทำยังเขายังตาย
ลวกมันแซ่บแล้ว
ก็เอ๊ะ แบบนี้
มันมันลายเลย เขาลวกกินกับต้มใส่กันครับ
ผู้สาก็ถึงคนนั้นผู้มาเลยแล้ว
แล้ว งง
มาคนโหนะ เอาอยู่กูว่าตั้งขาเลย
แล้ว
ก็ตั้งกลุ่มขาวะ ไปพอเจ้านะไปนอนคือจะกินซ้ำเดียว
หมาอยู่คอยไปอยู่ให้อยู่อะไรไปอยู่เดี๋ยวท่านกินครับ
เรื่องพี่น้องเด้อ เราจะมานั่งกินอย่างเครื่องปลา ไปไปนั่งอยู่รถ
เดี๋ยวกินไป
ตัวมายังโลด
อ้าวได้ได้ได้
แล้ว
มองหมดเรื่องเลย
เลิกคน
เนาะระหว่างนี้กับบอกเสื้อกับคนจะโลนึงเนาะ ไป
โอ้ยตัวคนเรา
อืม เฮ็ดมันเป็นกิน
โอ้ย แต่เขาเราก็ยังหากันสิกิน
ว่ามาอยากจานข่าวจานข่าวที่ไหนตัวจะไปปลุก
เออ เขาบริสุทธิ์เนาะ วันบริกรเรื่องจริงก็ได้
คือบ่บอก ปวดบ่โล ไปหอดผู้บ่แห้ง
เลือกก็คือว่าตรวจโรคตรวจหา โรคนั้นโรคนี้บ่ว่าอีหยัง
อืม ปวดปวดเลือดทั่วไปเลยแหละ
เฮ็ดทุกอย่าง
มันเป็นหยังอะไรอย่างเงี้ย
เราอะเราบ่ได้เป็นหยัง อ้าวแดดเลย
เนาะ เห็นว่ามันเกี่ยวกับมือ เจ็บหน่อยอะแต่ก่อนก็เจ็บหน่อยวัน กระพุ้นเป็นกอก
บ่ได้มีหยังในตลาด
เฮ็ดเฮ็ดกับพี่บ่
อืม
มีแต่เฮ็ดเฮ็ดกันเขาไปรอบกระเป๋าชิ้นนำมีหมองเดียวเฮ็ดปวง
อันนั้นดิ
อืม
กิโลกิโลดิ ร้อยห้องลุงได้บัดนี้ร้อยต้นนั้นฝนตกลุงบ่ได้ยิน
มีแต่ปลาเซ่ เบิ่งส่องก่อน ให้เรานอนรับบ่
อืมโอ้โหโอ้
ไอ้เฮฟกินข้าว
มันอ่อน
เนี่ย อ่อน น้อยกินข้าวแล้ว
บ่ได้รับเลย แล้วมัน
ห้องลุงมัน
อืมมาถึงว่าอาหารแปลกๆนะมันบ่มีในตลาด
สองโล
มีเดียน อันเดียวกันเลยว่า
อืมแล้วบอกพึ่งพื้นกับปิ้งปลากับปิ้งปลาเซ่
ข่อยได้ปลากดแล้วข่อยนะ
อืม แล้วได้ปะสิ
กับป่านะแท้เลยป่าจะคือปลาคาปุกนะ ขาดไปเลย
บ่ถึงเผาบ่นี่นะ
เนี่ยข้าวติดหนึ่ง
เอาเย็นเราจะมากิน ว้าวเฮ้ยอะไร
เนาะอดอุเนาะ แดดได้เด้ทางเฮา
ตกแห้ง
กันแห่งขี้ขันดูดน้ำ
จะอุดนะ
เห็นเนาะ
เคยดูกิน
ไอ้ตกกะได้เหยบ่ทันได้กะ
โอกะ
แก่เลย วันแรกที่วันชิ้นพอดีอบจงคืนพอดีเป็นวันชิ้น หมื่นกับวันชิ้นเลย
เอาเขาอยากกล้าเบานะเอาตัวคอน
งามอยู่
บ่มั่ง
อืม เขาก็เอาผ้าอีเถาให้เนาะ ส่งลงก็หน่อยป่ะ
ยังพ้นบ่ลอย
จังบุญ
อืม
ก็
ผลน่ะ
อะไรไปหลัดป้านะแม่บ่ดา
เดี๋ยวผลมาก่อน
อะไรพ้นแห้งมือมันมาอยู่แล้ว
แล้วก็นั่งนั่งหอยประแดงยังไล่จุดจ้า
อืม
จักมาเลยทางไหน มาทางน้องนกเขียนตรงนี้
เออโอ้นั่นจะน้ำพวยไปแดกลังลงมาอีกเลย
อืม มันแห้งมือ
มันแห้งทางน้องนกเขียนเนาะ
เสียงเออเนี่ยนี่มั้ง
น้ำหอยประแดก
น้ำพวยไปแดกโอ้ยลังมากเลย
เสียบบ่ลอย
นะมันหมุนไปเลยจ้ะ ปลา แต่ว่ามันปลาเปีย
เอามาขอตลาดช่องเถื่อ ก็เถื่อมีแต่หมองเงาะรุ่น
ยังบ่ได้มาบ่ฮู้ไปหาเห็ดมันเห็ดเพาะ
ไปบอกซื้อ เอามาแล้วบางครั้งต้องใจอยู่เพียง
โอ้ย
อ้าวหมอโน่ก็บ่ลงที่
พี่น้อง
ลุงกินข้าวเลย
ลงมา
อ่ะอ่ะ
โหลดกู
แม่ไปยังเลย
อะไรยังกิน
ปลาเผาอันนี้ดิ
โอ้
ตลาด
ตัวของตัวของกินแซ่บ
ที่มียังในตลาดปักเถอะเกินกอกนะ
จมเนี่ย เอาว่า
ยัง
ง่ายมันดู
พี่สุสมอันนี้เลย
ก็จะแถม
อะไรเลย
สมพักเขาแถม
แกงปลาบ่
กับมีหมูบ่เออ
สมตีน
เดี๋ยวหน่อยคือมากิน
สมตีน
ตีนบ่
มีตีนน้ำ
อืมบ่ได้ห้องพูด
บ่คว้ามากินหมด
มันไปทางใหม่
มันตาย
มันโอดๆไปทางใหม่
อืมขนนกวะ ขนมองกู
โอ้ยมันมาทางไหนประเดี๋ยวนี้วะ
โดย ห้องหาเอื้อยไปแล้ว
เออเด้อ
อืม บ่ไปดอกลูกให้แม่ไปกับพ่อมากินรถ
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่เสียงดังฟังชัดกัน
จีโน่ สาดกันเนาะสู้สาดเนาะ
ไปเย็นไหนกัน
กินยังเนาะ
เรือบ่ได้ไปไส
กินปลา
เจ็ดนาที
มาเด้อกินข้าวเด้อ
กินมาบ่
เดี๋ยวร้อยเอาตูดไก่นะมาให้ลุงเลยด้วยนะ
กินบ่
อ่ะ
กินข้าวก่อน
มาแล้ว
กินข้าวบ่ เกาะมาเลยได้
เอามานะแม่หนู
เอาลุง
เอาเออลูกกินข้าวใส่ช้อนเอาอยู่
กินรถไปอ่ะอ๋อท้องกำลังลงเนาะ
ฉันมันมาปะนั่นเฮาบ่ได้จูบดอก มันหักกายมาแดดเลยดิ ปลายมันมาเฮา
ครับ ถอยแล้วเนี่ยเขาช่วยนะ ไปห้อนห้วยหิ้วเขา ชื่อตับไก่แม่ว่ะ กินแล้วมันบ่แซ่บก็คือจับน้องกินเฉพาะกินเขาบ่แซ่บอะเนาะ โอ้ย หรือว่าเพิ่นหิวว่าสิมันกินหลายๆ แต่เอ
ยกเขาโน่ยกเขา
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บบ่น้ำจิ้มมัน
มันตกมันอะไรบางคนเนี่ยบ่
บ่กล้ากินยันไอ
หวาน มันหวาน
อืม บ่แห้ง
มันบอกมา ตอนนี้แล้วห้าเฮานะ บัดนี้ก็
ตกมากแล้ว
มันทำให้มากแล้วบัด มันตกมา
ขามข้องงามขามหัวงาม
โอ้ย เจ้าน้อย
มีแต่อยากขี่หลังแม่เลย
มาเด้อมาเด้อ
กินอยู่
บักแน่ตาข่อยบอดอะไรนี่ถือ ถือโปรตีน
ตีน ไปได้พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า บายดีไปนั่งกินไปลูก